ฝากกดติดตามช่อง Peach and Pie Channel ตรงปุ่มสีแดงข้างล่างนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Peach and Pie Channel วันนี้พี่พีชและน้องพายได้ข้ามฟากมาถึงที่เกาะเสม็ดจะเสร็จไม่เสร็จเราจะไปเสม็ดเราไปดูในคลิปเลยค่ะ วันนี้เรามาในทีม HDD Thailand เย้ ไปดำน้ำกันค่ะ
เอาไป
ก่อโฟมไปเลยลูกก่อโฟมไปสองคนพาน้องไปด้วย ก่อโฟมไปมาถ่ายรูปไป ก่อโฟมไปเดี๋ยวป้าดึงเชือกให้ ดึงไป
โบกมือหน่อยค่ะ
ปาร์ตี้ค่ำคืนนี้เรามากับพนักงาน HDD Thailand ทั้งหาดทรายเป็นของพวกเราค่ะ ฮาวาย ไปดูกันเลย ไป
วันนี้เราก็ยินดีกับ ทีมพี่เนตร625 ที่ดึงท่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยก็เสียงปรบมือให้ทีมพี่เนตรด้วย 625 แล้วก็อีก crossing หนึ่งหมาดๆเมื่อสัก4 โมงเย็นขอเสียงปรบมือให้ทีมอาลีกับทวัฒน์ดี 1,000 ด้วยพี่ปองด้วยพี่ปองโทษทีดี 625ด้วย2 คน4 ทีม4 ทีม ตอนนี้ก็พอลุ้นกันได้ ก็ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะจัดงานที่ยะแต่ดูแล้วว่าคนอยู่ที่ระยองเยอะ เลยปีนี้เราจังหวะดีก็มาเที่ยวกันที่ระยองบ้างด้วยกันสร้างความยิ่งใหญ่เจริญ HDD Thailand HDD Thailand HDD Thailand
And his name is John C.
ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้ายขอเสียงไหม ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป เอาอีกรอบหนึ่ง คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป จาดีดาชาชาชาดา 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 โอ้ อ้าวพร้อมกันพร้อมกัน ให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมีอะไร จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกันเอ้าคือเพื่อนตายตลอดไป ดา จ้า จาดีดาจ้าจ้าจ้าดา คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตาย เอสดีใจ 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 พบกันใหม่ปีหน้านะครับรับรองว่าสนุกกันแน่นอน เย้
หลังจากที่เราเที่ยวกันมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็จะมาปิดจ็อบด้วยการกินแหลมเจริญซีฟู้ดตำตำ มีปลากระพงทอดน้ำปลา กุ้งลายเสือ แล้วก็ปลาหมึกนึ่งมะนาว น่ากินมากเลยค่ะ ถ้างั้นพี่พีชกับน้องพายขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย